สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เลยสบู่ไวท์ออร่านะคะ เป็นสบู่วิตามินแครอทนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ที่สำคัญฟองเยอะกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นอับไม่ใส่สารอันตราย แล้วก็ไม่มีไขมันสัตว์นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเห็นสบู่สีส้มนะคะ ให้ไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะ สีกลิ่นนะคะ คือ ต่างกันแน่นอนบางร้านจะเป็นกลิ่นอับนะคะ แต่อันนี้คือไว้ถึง สอง ปีก็ไม่มีกลิ่นอับนะคะ สามารถฟอกได้นะคะ ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เราใช้ระยะเวลานะคะ แปด ปีนะคะอ่าแปดถึงเก้า ปีเลยนะคะ ในการใช้นะคะ ให้ดูเลยนะคะ ผิวของเรานะคะจะขาวแบบไม่บางนะคะ ผิวของเราจะเห็นเส้นเลือดนะคะ แต่ผิวไม่บางนะคะ ก็คือไม่มีสารกัดผิวนะคะ ตัวนี้เป็นแครอทวิตามินล้วนๆขายดีมากนะคะ ถึงอ่าสี่ล้านก้อนนะคะใน หนึ่งปีนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ฟอกหน้าได้ ฟอกผิวกายได้นะคะ ช่วยให้ผิวของเราใสออร่านะคะ แล้วก็สิวที่หลังนะคะ ก็หายได้นะคะ สิวผดสิวอะไรได้หมดนะคะ คนที่เป็นฝ้านะคะ กลับมาซื้อเราใช้ทุกรายเลยนะคะ บางคนกลับมาเปิดบิลนะคะ ให้ดูเลยนี่คือของแท้นะคะไวท์ออร่าค่ะ เป็นสบู่แครอทนะคะ นี่คือผิวเจ้าของแบรนด์จริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าผิวของเราจะใสมากๆนะคะ เป็นขาวอมชมพูเลยนะคะ ฟอกหน้าได้นะคะ เพียงก้อนละร้อยห้าสิบบาทใช้ได้นานเป็นเดือน ถ้าลูกค้าไปใช้ก็คือตัดแบ่งสามชิ้นได้เลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะมาล้างให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่คือผิวของเรา นะคะ เดี๋ยวจะล้างให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมว่าผิวของเราจะใสนะคะ แล้วก็ผ่องตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากขาวเร็วนะ ให้ฟอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ แครอทไม่สีส้มเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เหมือนกันที่อ่าสรรพคุณแน่นอนของเราไม่มีกลิ่นอับแน่นอนค่ะ เป็นกลิ่นหอมใช้ถึงเอาทิ้งไว้ถึงสองปีก็คือยังเป็นกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ก้อนใหญ่นะคะ คุ้ม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยฝากไว้ด้วยนะคะ